เที่ยวรอบกรุงไปกับกรุงเทพมหานคร
สำหรับใครที่มาท่องเที่ยววัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือวัดภูเขาทอง คงจะเคยได้ยินกับคำว่าสะดือประเทศใช่ไหมล่ะคะ โดยทั่วไปพื้นที่ที่ถูกกำหนดให้เป็นสะดือเมืองหมายถึง จุดที่ถูกกำหนดให้เป็นจุดศูนย์กลางของเมืองนั้นๆ สำหรับสะดือเมืองกรุงเทพมหานคร ถูกกำหนดมาตั้งแต่ช่วงเริ่มสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งทรงกำหนดให้บริเวณพื้นที่เสาชิงช้าคือสะดือเมือง เนื่องจากในยุคแรกของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ ขอบเขตของเมืองมีพื้นที่อยู่แค่เขตพระนคร โดยหลังจากที่ได้มีการขุดคลองรอบกรุงเป็นแนวเขตเมือง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงมีรับสั่งให้หาบริเวณที่เป็นศูนย์กลางของพระนคร และบริเวณหน้าวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร ก็คือจุดที่เป็นศูนย์กลางของเมืองในสมัยนั้น โดยหลังจากพระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ และเสาชิงช้าขึ้น เพื่อใช้เป็นการประกอบพิธีกรรมสำคัญเกี่ยวกับเมือง และถือเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงศูนย์กลางของพระนคร ขณะเดียวกัน จุดที่เป็นสะดือประเทศ หรือจุดศูนย์กลางประเทศไทยเรานั้น ถูกกำหนดให้อยู่บริเวณยอดภูเขาทอง วัดสระเกศ เพราะสมัยก่อนการกำหนดระวางพิกัดแผนที่ของกรมแผนที่ทหารและกรมที่ดิน ใช้มาตราส่วน หนึ่งต่อสี่พัน เป็นมาตรฐาน โดยกำหนดจุดยอดของภูเขาทองเป็น ศูนย์จุดศูนย์ แล้วแบ่งตามโซนต่างๆ โดยใช้เส้นลากเป็นแนวตั้งและแนวนอนกระจายไปทั่วทั้งสี่ทิศ ทำให้เกิดเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม ดังที่เราเห็นเป็นสี่เหลี่ยมบนแผนที่ ซึ่งแต่ละเส้นมีระยะทาง สอง กิโลเมตร โดยจุดกึ่งกลางนั้นมีชื่อเรียกว่า ศูนย์กำเนิด และศูนย์กำเนิดนี้เองที่ถูกเรียกว่าสะดือประเทศ และได้มีการตอกหมุดหลักฐานประเทศ เพื่อใช้เป็นหมุดอ้างอิงค่าพิกัดศูนย์กำเนิดบนยอดภูเขาทองด้วยค่ะ ส่วนหมุดหลักฐานได้กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับขอพร โดยเชื่อว่าหากต้องการขายที่ดินหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ดิน ต้องมาขอพรที่หมุดนี้นั่นเองค่ะ สำหรับประวัติในการสร้างพระบรมบรรพตหรือภูเขาทองนั้น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น เมื่อคราวบูรณปฏิสังขรณ์วัดสระเกศครั้งใหญ่ในรัชกาลที่สาม ด้วยมีพระราชประสงค์จะสร้างพระเจดีย์เหมือนอย่างวัดภูเขาทองที่กรุงศรีอยุธยา ระหว่างการสร้างส่วนบนยอดเจดีย์ได้ทรุดลงจนไม่สามารถแก้ไขได้ และไม่ได้สร้างต่อให้แล้วเสร็จจนสิ้นรัชกาล ครั้นถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างพระเจดีย์ภูเขาทองที่ทิ้งค้างไว้ในสมัยรัชกาลที่สามต่อ โดยซ่อมแปลงแก้ไขพระปรางองค์ใหญ่ ทำเป็นภูเขาทอง ทำบันไดเวียนสองข้างจนถึงยอด มีส่วนหนึ่งทำบันไดทอดตรงลงมา เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปด ได้เสด็จทรงวางศิลาฤกษ์ พร้อมทั้งพระราชทานนามใหม่ว่าบรมบรรพต การก่อสร้างดำเนินมาจนถึงรัชกาลที่ห้า จึงแล้วเสร็จเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประกอบพิธีสมโภชภายหลัง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุที่บูชาไว้ในพระบรมมหาราชวัง ไปประดิษฐานในพระเจดีย์ภูเขาทองเป็นครั้งแรก ทั้งนี้พระบรมบรรพตหรือพระเจดีย์ภูเขาทองในปัจจุบัน มีขนาดสูงจากฐานถึงยอด หกสิบสามจุดหก เมตร มีบันไดทอดขึ้นเป็นบันไดเวียน สามร้อยสี่สิบสี่ ขั้น เมื่อเดินขึ้นสู่ยอดเขาบนลานพระเจดีย์จะสามารถมองเห็นทัศนียภาพกรุงเทพมหานครได้โดยรอบค่ะ